สวัสดีค่ะวันนี้มาพบกับแสงอีเช่นเคยนะคะ ในเกม Harvest Town นะวันนี้จะไปตัดไม้นะเพราะว่า ไม้ที่แสงตัดไว้เนี่ยก็เริ่มหมดนะ เพราะงั้นเนี่ยก็ต้องไปตัดไม้กัน พอไปตัดไม้เสร็จแล้วเนี่ยคิดว่าน่าไม่ใช่ก็เหมือนแบบว่า ไปตัดไม้ด้วยแล้วก็ เดินทางตามหาถ้วยรางวัลด้วยนะเป็นของ quest เก็บเอาก่อน แล้วก็วันนี้เนี่ยแสงเกือบไม่มีดวงเลยนะเพราะงั้นเนี่ยแต่ว่ามีโชคในเรื่องของการตัดไม้พอดีเลย ก็เดี๋ยวจะไปตัดไม้ด้วย ทำนู่นทำนี่ คือไอ้เจ้าเมล็ด quest เนี่ยที่สีฟ้าสีเหลืองๆเนี่ย คือ ยังไม่สุกเลยอะยังไม่ได้แค่อะไรยังไม่แบบเป็นผลผลิตให้เราเก็บเลยอะ แล้วเดี๋ยวแสงก็ต้องมาทำแปลงใหม่ด้วยนะเพราะว่าแปลงเก่าเนี่ยเริ่ม แบบว่าเห็นไหม เหลือนิดๆหน่อยๆนะ แล้วก็ต้องมาให้อาหารวัวด้วยเพราะว่าไม่ได้ให้มาหลายวันแล้วว่าจะทำเครื่องให้อาหารสัตว์อัตโนมัติแต่ก็ยังไม่ได้ทำเพราะว่า จะเอาไป เงินเนี่ยให้เก็บได้100,000ก่อน เพราะว่าจะไปปลดล็อกพื้นที่นะ เก็บ แล้วก็เดี๋ยวไปเอาอาหารมา ไก่เนี่ยน่าจะหมดไปแล้วนะอาหารเป็ดอาหารไก่เนี่ย ของน้องวัวนี่ หมดแล้วจริงๆด้วย เดี๋ยวนะ อยู่ไหนนะอยู่ไหนนะ อยู่ไหนอยู่นี่ นี่อาหารสัตว์ปีกอันนี้อาหารสัตว์บก อันนี้ยังไม่ต้องให้อ่ะเพราะว่ายังมีอยู่ แล้วก็เดี๋ยวจะ ตัดไม้ที่นี่เลยดีไหมเนี่ย คือแสงแยกแบบออกไปตัดข้างนอกบ้านเพราะว่า จะได้หาโอกาสเพื่อทำการ หาถ้วยรางวัลด้วยนะ ส่ง quest ส่ง quest อันนี้อะไรเต้าหู้ เต้าหู้ ตอนนี้ก็ ทำอะไรเดี๋ยว อันนี้จะต้องเป็นเลเวล3ก่อนนะถึงจะทำแร่ทองคำได้ เอาเป็นทองแดงก่อนก็แล้วกัน อุ้ยทองแดงหมดโอ้โห เจ้า พระเจ้าช่วยทองแดงหมด ก็คืออ๋อที่เราไปขุดกันคือ ต้องแบบว่าเป็นชั้นๆไปถึงจะคุ้มค่ากว่าแบบขุดผสมกันเหรอ แล้วไปขุดอีกเนี่ย อันนี้เป็นเต้าหู้ เต้าหู้นะแล้วก็อันนี้เนี่ยเป็น ขอดู quest ก่อนนะว่ามีน้ำอะไรไหม มี โอเคทำแล้ว แล้วก็เอาน้ำอะไรดีนะ น้ำสับปะรดก็แล้วกัน ส่วนซอสนี่ ซอสมะเขือเทศมีเหลือ9ช้อน เอาเป็นซอสบลูเบอรี่ก็แล้วกัน ส่วนนมนี่ไม่มีพอเพราะว่าส่ง quest ไปเรียบร้อยแล้ว ส่วนเหยื่อเนี่ยเอาเป็นอาหาร สัตว์บกก็กันเนาะ คือช่วงนี้ไม่ได้ไปให้อาหารปลาเลยอะนี่แสงอยากจะปลดล็อกตรงนี้นี่ เนี่ย ใช้เงิน100,000กับไม้อีก550เพราะงั้นไปตัดไม้ก่อนก็แล้วกัน ไปทำ quest ก่อนด้วยก็ได้นี่นา ไปทำ quest ดีกว่า ไปทำ quest กันดีกว่า เลย มันมี quest ของ Easter Egg เนี่ยที่หา ถ้วยรางวัลเนี่ยแสงคิดว่า มันหายากมากเลยอ่ะอุ้ยวันนี้ยังไม่ ถึงเวลาเข้าไม่ได้ แต่เขาก็มากินกาแฟแล้วดูสิ มาดื่มกาแฟกันอุ้ยอันนี้น้องมีเครื่องหมายตกใจบนหัว ก็นี่ นั่นก็ไปตัดไม้ ที่บ้าน ที่ร้าน ตีเหล็กก่อนก็แล้วกัน สวัสดี คนสวย ให้ไปแล้ว ไปตัดไม้ดีกว่า คือแสงอยากรู้ว่าเขาไปทำถ้วยรางวัล หายที่ไหนอ่ะ คือแบบมันไม่มีอ่ะ มันไม่มี มาตัดไม้ดีกว่า ทำไมเปลี่ยนขวานไม่ได้อ่ะ ทำไมถือขวานไม่ได้อ่ะ คือไอ้ต้นไม้ที่เป็นพุ่มกลมๆเนี่ย ไม่สามารถตัดได้นะ ไม่รู้ทำไม อาจจะเป็น ต้นไม้ที่มีชีวิตเป็นอมตะ ประมาณนั้นเนาะ แล้วก็วันนี้เนี่ยเป็นวันอาทิตย์ซึ่งแสงออกมาเร็วใช่ไหม แต่ว่าแสงก็ไม่ได้ไปหาเด็ก เพราะว่าแสงลืม นี่วันนี้คุณทอมก็มาอีกแล้ว No ไม่ได้จะขึ้นรถ คือแสงเคยหามาแล้วครั้งหนึ่งนะ แบบรอบเมืองเลยอะถ้วยรางวัลนะก็หาไม่เจอ หรือแสงอาจจะพลาดตรง ไม่รู้สิ อาจจะมีจุดที่แสงแบบว่าพลาดไป หรือไม่สนใจประมาณนี้ ก็เลยไม่เจอ เดี๋ยวเราจะไปร้านเหล้าเนี่ยตอน 5 โมงนะ ไม่ใช่5 โมง บ่ายสาม บ่ายสามนะ อาจจะ ไปส่ง quest คือของเต็ม อ๋อ ลืมเก็บของก่อนออกจากบ้าน ของเต็ม โอ้เซ็งมากเลยอะ แถวนี้ก็มีต้นไม้นะ ไม่รู้ว่าจะขึ้นหรือยังนี่ เดี๋ยวไปตัดที่ป่าดีกว่า เพราะที่ป่าจะค่อนข้างมี ต้นไม้เยอะ กว่ามากๆเลย ไหนนะนี่ หูนกเยอะมาก ผีเสื้อเยอะมาก สวยมากๆด้วย สิ คือแบบว่า คือแถวนี้เป็นป่าเนาะ คือแบบผีเสื้อเยอะมาก สวยอะ่ะ แป๊บเดียวตอนนี้บ่ายแล้ว คือตัดไปไม่ถึงเท่าไหร่เลยอะ เงินเนี่ยเหลืออีกประมาณ 4,000 นิดๆนะ ก็จะปลดล็อก ได้แล้วอะ คุณลูลูมาอยู่แถวนี้อีกแล้วอะ คือการตัดไม้นี่ก็เป็นแบบว่าการตัดไม้ที่เรื่อยๆ ปกติเนี่ยแสงก็ จะมีที่ตัดไม้คือทั้งหมด3ที่ก็คือที่ยอดเขาที่หนึ่งแล้วก็ ที่ โรงตีเหล็กใช่ไหม ที่หนึ่งแล้วก็ ที่นี่อีกที่หนึ่งแต่ว่าที่เนี่ยคือแบบเยอะมากๆเลยนะคะคือถ้าแบบว่า เวลามาเนี่ยก็จะมาที่นี่เป็นที่แรกโดยปกตินะแล้วก็ ที่นี่ถ้าที่นี่หมดแล้วก็จะไปที่อื่น แต่ว่าครั้งนี้เนี่ยคือต้องไปหา ถ้วยรางวัลด้วยก็เลยเฉยๆไปฝั่งอื่นก่อน แต่ก็คือแสงยังหาไม่เจอเลยแบบว่า หาไม่เจออะ คือไม่รู้ทำไมอะ แต่มันหาไม่เจอ ตัดต้นไม้เพลินๆไป วันนี้เนี่ยมันจะไม่มีอย่างอื่นเลยนะนอกจากการตัดต้นไม้แล้วก็ไปส่ง quest อีกนิดหน่อย คือโดยปกติก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้วใช่ไหมเวลาแสงเล่นเนี่ย ดูสิพอเราตัดต้นไม้ไปเรื่อยๆใช่ไหมจำนวนผีเสื้อเนี่ยก็จะลดลงไปเรื่อยๆตามกันที่เราตัดต้นไม้นะยิ่งต้นไม้เยอะผีเสื้อก็จะเยอะใช่ไหมเป็นปกติของธรรมชาตินะ ที่ไหนมีธรรมชาติที่นั่นก็จะต้องมีสัตว์ป่าและสิ่ง สวยงาม ตอนนี้ไปที่โรงเหล้าได้แล้วนะ ไอ้ร้านเหล้าใช่ไหมเรียกไปโรงเหล้าเหมือนแบบว่าหนังจีนเลยนะ <laughs> โรงน้ำชา แต่ว่าแสงตอนนี้ขอตัดเพิ่มไปหน่อยเพราะว่า ร้านเหล้าเนี่ยปิดค่อนข้างดึกนะ เพราะงั้นเนี่ยยังไม่ไปก็ได้ แต่ว่าแสงยังไม่ได้เจอเด็กเลยนะเพราะว่า แสงไม่ได้ไปหาเด็กต่อนะ แล้ววันนี้เป็นวันอาทิตย์ด้วยไม่ได้ไปที่โรงเรียนแต่ว่าอาจจะไปที่ชายหาดกันได้นะ เด็กๆไปที่ชายหาดกันหรืออาจจะไปที่อื่นนะไม่รู้สิ แล้วออนเซ็นใช่ไหมบ่อน้ำพุร้อนเนี่ยแสงไม่ได้มานานเลยนะ คือไม่ได้มาใส่ของนานนานแบบนานจะลืมไปแล้ว เพิ่งนึกได้อยู่แถวๆนี้พอดีด้วย แต่ก็คงไม่ใส่แล้ว แสงอาจจะเอาของไปขาย พวกปลาเนี่ยปลาดุกไข่ได้ตังค์นะ เดี๋ยวเราสัก5 โมงเย็นเนาะแล้วค่อยไปละเล่า เพื่อไงเพราะต้นไม้ก็จะหมดอยู่แล้วอะ โอเคเดี๋ยวต้นไม้ต้นเดียวแล้วก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ ไปทำ quest กันดีกว่า เวลามาถึงนี่ก็น่าจะมีเวลาไปส่ง quest อีกนิดหน่อย แล้วก็ อาจจะไป หาเด็ก โอ้อยู่ใกล้กันเลย2 quest นี่ นี่ แล้วก็ไป ส่ง quest ไปหาลุงขี้เมา อยู่ไหนนะตอนเนี้ย อยู่โรงเรียน ไหนอะ นี่มาหลบอยู่ตรงนี้นี่เอง ไปโรงงานร้างในเมืองเพื่อตามหาคนสวมหมวก ตอนนี้มันเย็นแล้วไม่ไปแล้ว ตอนนี้กลับบ้านดีกว่า กลับบ้านแล้วก็จะไปขายปลาแล้วก็ให้อาหารปลาด้วย ถึงแล้ว เดี๋ยวจะไปให้อาหารปลาก่อนนะ แล้วน้องหมาไปไหนทำไมอยู่แต่น้องเหมียวอ่ะ ไปไหนอ่ะ ไม่เห็นตั้งแต่เช้าแล้วอ่ะ น้องไปไหนก็ไม่รู้อ่ะ น้องหมาหายแต่ตอนน้องเหมียว ฮะ เกิดอะไรขึ้นน่ะ ขายปลา น้องหมาหายไปไหนอ่ะ น้องหมาหาย ไม้โอเคไม้ได้แล้ว แล้วก็เหลือตังค์อีก100,000 เหรียญ ตอนนี้ก็ใกล้จะถึง ฝั่งฝันแล้วนะ สำหรับ การที่เราจะได้ แต่ตอนนี้น้องหมาหายไปไหนอะ คือตอนนี้น้องหมาหายอะ นี่ไงน้องหมา น่ารัก มันหลบอยู่ตรงนี้นี่เอง เคง่วง ง่วงเดี๋ยวค่อยนอน ตอนนี้ขอเก็บตังก่อน เก็บตังเก็บตัง ไม่ทำไมไม่เก็บตังค์อะอ๋อเก็บแล้ว ขายคุ้มไหมเนี่ยฮะ คือตอนนี้ไม่รู้ว่าจะมีอะไรขายแล้วในตัวนะ ไปนอนดีกว่า เดี๋ยวพรุ่งนี้น่าจะได้ครบมั้ง ดูพยากรณ์อากาศสิ วันนี้แจ่มใส วันนี้ก็เข้านอน เอาละนะคะสำหรับ วันนี้แสงก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะสำหรับใครที่ดูคลิปแสงจนจบถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แสงด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณค่ะ